นี่โหดกว่าครับ นี่
จะไปไหนเนี่ย6 โมงแล้ว
ออกไปเคารพธงชาติมั้ง
ฮัลโหล ว่าไงที่รัก กินเหล้าอยู่
ทะลึ่งโทรศัพท์กู
กลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทำงานอยู่ งานเต็มโต๊ะเลย
เดี๋ยวจะโดดกี่ขวดแล้วล่ะอยู่กับเพื่อนนะสิเสียงเนี้ย
โอ้ยจริงเหรอโอ้ยได้เลยเฮ้ย เอาใช่ไหม ย้ายไปย้ายนั่นแหละย้ายจะโดนย้ายจะโดน
อะไร
แกอยู่ไหนเนี่ยแก ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดน
โอ้ย บ้านแกอยู่ทางโน้น บ้านอยู่ บ้านกู มาทุกวัน มาทุกวันมาทุกวัน
เอามาทุกวันเลย
พรุ่งนี้อย่าลืมมาอีกนะ
พรุ่งนี้อย่าลืมมาอีกนะ
แต่คนชอบ เอาอีก